เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราปรับทัศนคติของเราได้ ในทุกองค์กรเราไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงานได้เสมอไป บางคนคิดบวก มองโลกในแง่ดี บางคนมองทุกอย่างเป็นปัญหา แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าใครถูกใครผิด แต่คือการเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลในการทำงานร่วมกัน เพราะทัศนคติเปรียบเสมือนแว่นตา บางคนใส่แว่นสีเทา จึงเห็นทุกอย่างหม่นหมอง ขณะที่บางคนใส่แว่นใส เห็นโอกาสแม้ในวันที่มืดมน การทำงานให้มีความสุขไม่ใช่การเปลี่ยนแว่นของคนอื่น แต่คือการรักษาแว่นของเราให้ใสและสะอาดอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ถูกความคิดลบมาบดบังเป้าหมายและคุณค่าของเรา การทำงานในองค์กรเปรียบเสมือนการรวมผู้คนจากหลายเส้นทางชีวิต มานั่งอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน แต่ละคนเติบโตมาไม่เหมือนกัน บางคนเคยชินกับการแก้ปัญหาด้วยรอยยิ้ม ขณะที่บางคนเผชิญความยากลำบาก จนกลายเป็นคนระแวงและกังวล สิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่า ทัศนคติในการทำงานไม่มีทางเหมือนกันทั้งหมด ทัศนคติเปรียบเสมือนแสงไฟ บางคนสว่างไกล บางคนริบหรี่ แต่ต่างก็มีค่าในแบบของตัวเอง หลายครั้งเราอาจเจอเพื่อนร่วมงานที่มองโลกในแง่ลบ ทุกอย่างเต็มไปด้วยคำว่ายาก หรือทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้อาจบั่นทอนจิตใจเราได้ หากเราไม่รู้จักจัดการกับมุมมองของตัวเอง อย่าปล่อยให้เงามืดของคนอื่น มาบดบังแสงสว่างในใจเรา ในขณะเดียวกัน เพื่อนร่วมงานที่มองโลกในแง่ดี อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้เรากล้าลองผิดลองถูก และมองปัญหาเป็นเพียงทางผ่านสู่โอกาสใหม่ๆ ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเคารพความต่าง และเลือกเก็บสิ่งดีๆ จากแต่ละคนมาเติมเต็มการทำงานของเรา ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใคร แต่เราปรับวิธีคิดของเราได้เสมอ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราปรับทัศนคติของเราได้ ท้ายที่สุด การทำงานคือการก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะร่วมกับใคร หากเรายังรักษาใจให้ใส และมองเป้าหมายเดียวกันเป็นหลัก เราจะค้นพบว่า แม้ทัศนคติจะแตกต่าง แต่หัวใจของการทำงานนั้นเหมือนกัน คือการสร้างคุณค่าและก้าวไปด้วยกัน ความต่างไม่ใช่กำแพง แต่มันคือสะพานที่จะพาเราไปได้ไกลกว่าเดิม